องุ่นอะไรทำไมมันมันกรอบมันหอมมันหวาน ถ้าเราปลูกที่บ้านเราได้มันน่าจะดีดีไหมอะไรประมาณนี้ค่ะ พี่แจงนะคะ ชื่อจริงอ่ะเด่นนภาถาวรสายค่ะ ก็คือเริ่มแรกเลยก็คือพี่เคยไปอยู่ที่เกาหลีมา แล้วก็ไปเจอที่บ้านเขานะคะ เห็นเขาปลูก ก็เลยมีความคิดว่าอ่ามันอร่อยค่ะ บอกตรงว่าไอ้องุ่นไซมัสแคทนี่พี่เพิ่งเคยไปกินแบบที่จริงๆคือเกาหลี บ้านเราไม่ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยไม่เคยกิน เคยไปกินที่โน่นแล้วรู้สึกว่าเอ้ยทำไมมันอร่อยจังเลยรสชาติก็คือไซมัสแคทก็คืออย่างแรกที่เราสัมผัสได้คือความหวานของเขา เขาจะหวานมาก แล้วก็กลิ่น กลิ่นนี้จะหอม หอม หอมนี่คือนำนำเลยคือไซมัสแคท ไซมัสแคทแทบจะไม่มีความเปรี้ยวค่ะ แทบจะไม่เปรี้ยวเลยลองถามลองศึกษาดูนะคะว่าสภาพอากาศบ้านเขามันเป็นเมืองหนาวก็จริง แต่ว่าเวลาที่องุ่นเขาออกคือหน้าร้อนค่ะ แล้วก็ร้อนมากด้วย ถ้าเขาร้อนขนาดนี้บ้านเราก็น่าจะทำได้ก็เลยลองลองศึกษาในเพจบ้านเราดูในกลุ่มที่เขาปลูกอยู่แล้วนะคะต้นเดือนกุมภาถึงกลางเดือนน่าจะตัดได้แล้ว เพราะว่าบ้านเราอ่ะอากาศมันจะร้อนกว่าที่เกาหลี อายุการเก็บเกี่ยวของเราก็คือมันก็เลยเร็วกว่าเขา ถ้าเป็นของเขาคือหนึ่งร้อยยี่สิบวัน นับจากที่เขาทำการจุ่มจิบเบอรินไป แต่ของเราน่ะจะอยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบถึงเก้าสิบ วันค่ะ ก็คือเราเราจะได้เปรียบเขา ขายที่บ้านเรานี่แหละค่ะ หน้าสวนขายผ่านเพจ ผ่าน เฟซบุ๊ก ก็มีลูกค้าจองเข้ามาตอนนี้พรีเมียมน่าจะประมาณร้อยโลแล้วค่ะ ราคาถ้าเป็นพรีเมียมของเราเท่ากันกับที่นู่นค่ะ แต่ถ้าเป็นเกรดรองลงมาอาจจะพวงใหญ่ก็จริงแต่ลูกยังเล็กอยู่ไม่ไม่ได้นี่ก็คือเราก็เป็นราคารองลงมาค่ะค่ะองุ่นพันธุ์นี้จริงๆบ้านเราคือนำเข้าทั้งหมดค่ะ ส่วนใหญ่แล้วจะนำเข้าจากเกาหลีญี่ปุ่นแล้วก็มีของจีนด้วย แต่ของเรานี่ก็คือว่าของเราเกรดเทียบเท่าได้ค่ะ สำหรับท่านที่สนใจก็คืออ่า ฝากกดติดตามบ้านสวนองุ่นฮันลีนะคะ ตอนนี้ก็ยังเปิดให้จองเรื่อยๆอยู่ น่าจะประมาณอีกอาทิตย์กว่าๆหรือสองอาทิตย์ก็คือพี่จะเริ่มฉีกฉีกถุงข้างล่างเพื่อที่จะเช็คเช็คดูแล้วว่าได้หรือยัง ก็เริ่มจะเช็คส่งให้ลูกค้าสำหรับ ลูกค้าที่สะดวกให้ส่งหรือว่าอยากจะมาตัดเองที่สวนก็ติดต่อมาได้ค่ะอ่าศูนย์หกสามเจ็ดหกสาม หนึ่งห้าหกสี่ค่ะเป็นเบอร์พี่เองบ้านสวนองุ่นฮันลีอยู่ในพื้นที่ตำบลหนองกินเพลค่ะอำเภอวารินชำราบ ก็คือถ้า ท่านที่สนใจก็คือปักหมุดเข้ามาได้เลยค่ะบ้านสวนองุ่นฮันลี